สี่ความสำคัญของธรรมยาตราที่คุณอาจนึกไม่ถึงอันดับที่สี่เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าจักรวาลมีมากมายจนนับไม่ถ้วน และโลกที่มีมนุษย์อาศัยอยู่แบบโลกของเราก็มีอยู่มากกว่าจำนวนเมล็ดทรายในมหาสมุทรซะอีก แต่ไม่ว่าจะกี่แสนล้านจักรวาล จะหาบุญธรรมยาตราแบบนี้ไม่ได้เลย สรุปก็คือ ทั่วทั้งธาตุธรรมในทุกจักรวาล บุญแบบนี้มีที่เดียวในธาตุธรรม เพราะพระผู้ปราบมารคือพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านจะเกิดในจักรวาลนี้เท่านั้น เรียกได้ว่าบุญนี้คือหนึ่งเดียวในจักรวาลนั่นเอง อันดับที่สาม หลวงปู่เป็นใคร ภารกิจที่หลวงปู่ท่านกำลังทำอยู่นั้น ถือได้ว่าเป็นภารกิจที่สำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดเกินกว่าใครๆในโลกนี้ หรือแม้กระทั่งในทุกจักรวาลก็ตาม ดังนั้นดวงจิตที่จะเกิดมาแล้ว ได้มารู้จักกับพระผู้ปราบมารนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ดวงจิตไหนก็ตามจะเกิดมาแล้ว มารู้จักพระผู้ปราบมารได้ จะต้องได้รับการคัดเลือกจากพระนิพพาน เพื่อมาทำภารกิจที่สำคัญของหมู่คณะ คือที่สุดแห่งธรรม บุญธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมาร จึงเป็นบุญบารมีพิเศษ เฉพาะผู้ที่รู้จักพระผู้ปราบมารเท่านั้น อันดับที่สอง แต่ละสถานที่ของธรรมยาตราเกิดอะไรขึ้นในละเอียด การทุ่มบุญบารมีของเหล่าผู้มีอานุภาพได้เกิดขึ้นในวันที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้เกิดด้วยกายมนุษย์ วันที่อธิษฐานจิตออกบวช วันที่บรรลุธรรม วันที่แสดงธรรมและทำวิชา ในละเอียดนั้นถือเป็นการทำสงครามครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียว เป็นสงครามของผู้มีรู้มีญาณ มีอานุภาพ ดินแดนแต่ละที่จึงถือได้ว่าเป็นสมรภูมิแห่งชัยชนะของธาตุธรรมฝ่ายบุญ การได้ไปแต่ละสถานที่ของพวกเรานั้น เราจะได้ไปเป็นพยานแห่งชัยชนะของภาคปราบเลยทีเดียว อันดับที่หนึ่ง ทุกอย่างในชีวิตล้วนขึ้นอยู่กับบุญและบาป และคุณทราบไหมว่า ต้นกำเนิดของบุญนั้นมาจากไหน ที่ที่มีบุญญาธาตุอยู่มากที่สุดนั้นคือที่ไหน คำตอบก็คือ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของพระผู้ปราบมาร คือจุดที่มีบุญญาธาตุมากที่สุดในจักรวาล ดังนั้นเมื่อเราไปเอาบุญกับท่าน ก็เท่ากับเรากำลังเสียบปลั๊กกับแหล่งของพลังงานแห่งบุญที่มีมากที่สุดในธาตุธรรมเลยทีเดียว ดังนั้นใครก็ตามที่มาร่วมงานและชักชวนคนอื่นให้มาได้บุญพิเศษในครั้งนี้ จะถือได้ว่าทุกคนจะเป็นส่วนหนึ่งของยุคแห่งการบุกเบิกสถาปนา เส้นทางชีวิตของพระผู้ปราบมาร ให้มนุษย์และเทวดาได้รู้จักพระผู้ปราบมารไปอีกนับพันปี นั่นหมายถึงการเชื่อมต่อระหว่างพระนิพพานกับโลกมนุษย์ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดจะไม่มีวันขาดหาย ตราบใดที่ยังมีคนรู้จักและปฏิบัติตามคำสอนของท่าน